การเป็นผู้นำคือคนที่เขาจะสามารถรวบรวมไพร่พลของเขา
ไพร่พล
ไพร่พลว่ะเราก็แบบ
นอกจากมีพระแล้วมีไพร่พลด้วยนะ
มีพระแล้วมีไพร่ ฉันเล่นละครพีเรียดอยู่มั้ง
นี่ ไม่ทราบว่าทำละครสมัยอยุธยาหรือเปล่าหรืออะไร
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพูดกันเรื่อง soft skills นะคะว่ามันคืออะไร จริงๆ skills อะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือแปลว่าแปลตรงตัวว่าทักษะ
จ้ะ
มันถูกแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ hard skills แล้วก็ soft skills นั่นเอง
อือหือ
hard skills เนี่ยก็คือทักษะความรู้ที่มันฝึกฝนได้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรม
เป็นวิชาการอย่างนั้นเนาะ
นะคะ ก็คือได้หมดอะอย่างที่บอกอะพี่จ๋ามีทักษะด้านการทำกับข้าวด้านการทำละคร
ใช่ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันมีทักษะด้านการแต่งหน้าก็
และการร้องเพลง
ทำเป็นอาชีพได้เห่ล่านี้ทีเนี้ยเราต้องมารู้จัก
ใช
soft skills บ้างค่ะ เพราะว่า soft skills เนี่ยก็คือทักษะทางด้านอารมณ์ ทักษะทางด้านสังคม
สังคม
เราก็เลยจะมาพูดถึงทักษะที่มันจำเป็นในการทำงานสมัยนี้ ข้อแรกนั่นก็คือ
อ่ะ
emotional intelligence ค่ะ
ค่ะหรือว่า
ความฉลาดทางอารมณ์
พูดง่ายมากทำยากสุดๆไปเลย
ที่สุด นางเอาขึ้นมาข้อแรกเลยจ้ะ
โอ้โห
จริงๆ คือ โอเค เขาบอกว่า emotional intelligence อะก็คือสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเราจะแสดงออกต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะอย่างไรควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อนนะหนึ่งเพื่อให้แบบตอบสนองได้แบบที่ฉลาด
อือหือ
ไม่ใช่ว่าอ่ะสมมุติเกิดปัญหามาปั๊บด่าเลย ตีเลยเหวี่ยงเลยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือมันไม่ได้มีการแบบประมวลผล มันเป็นการโต้ตอบทางอารมณ์แบบที่อยากทำอะไรก็ทำเลย
คือ อารมณ์มันขึ้นง่ายอ่ะพี่พูดจริงๆนะเมื่อมันมีอะไรบางอย่างเข้ามากระทบเราอะเราจะข้างในเราจะรู้สึกได้เลยมันจะแบบ
อืม อืม เดือดเดือด
อุณหภูมิมันเริ่มขึ้นมันเริ่มหัวร้อนมันแบบอยากจะใส่เข้าไปแต่คนที่มี emotional intelligence อะเราจะรับรู้ก่อนว่ามันมีแรงปะทะ
อืม
แล้วเราจะจัดการก่อนที่เราจะไปเราส่วนใหญ่เราจะไปจัดการคนอื่น
อืม
แต่ถ้าเรามี emotional intelligence อะเราจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองก่อน
แล้วก็
ให้เรา
calm down <laughs> ใช่ถูก
calm down ก่อน ก่อนที่เราจะดิวกับคนคนนั้นเพราะเราจะเรียนรู้แล้วว่าการที่เราวีนเหวี่ยงกลับไปอ่ะ มัน ไม่มันอาจจะได้ผลดีไม่เท่ากับการที่เราแบบ
คิดก่อน
ค่อยๆพูดเนาะ
แล้วเอาจริงๆอ่ะเราจะเห็นอะไรเยอะขึ้นบางทีอ่ะเวลาเราหัวร้อนอ่ะ
อืม
มันมองได้แค่แบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมเรามองไม่กว้างเพราะฉะนั้น emotional intelligence เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดฝึกให้เราเหมือนใจเย็นลงแล้วสามารถที่จะค่อยๆคิดและค่อยๆ
ใช่ ใช่
ดีลกับสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยได้อะคุณก็จะมีภาษีดีกว่าคนอื่น
อืม
leadership ค่ะ อันนี้คือภาวะผู้นำ หลายคนคิดว่าภาวะผู้นำจำเป็นเฉพาะว่าคุณเป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้างานอยู่ในตำแหน่งสูงๆเท่านั้นถึงจะต้องมี leadership ซึ่งจริงๆไม่จริงเลย
ไม่จริงเลย
อืม
ภาวะผู้นำไม่ใช่การสั่งเก่ง
อืม
เนาะภาวะผู้นำจริงๆต้องบอกว่าคนที่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเขามีภาวะผู้นำตั้งแต่เขาเป็นผู้ตามละ
จริง
แต่ว่าเขาค่อยๆซึ่งมันตรงเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่คนที่เขา มองเวลามองมาถ้าคนทำงานใน skill hard skill ที่เท่ากันเก่งเท่ากันทักษะคอมพิวเตอร์เท่ากันทักษะอะไรต่างๆเท่ากันภาวะการเป็นผู้นำเนี่ยคือตัวตัดสินอย่างพี่เป็นเชฟอะยกตัวอย่างง่ายๆเรารักการทำอาหารเราถึงมาเป็นเชฟเชฟก็ต้องไต่จากที่เป็นแบบเป็น
เท่ากัน อ่ะ ค่ะ
cook ขึ้นมาเป็นเชฟตาม station ต่างๆซึ่งทุกคนก็ต้องอยากเป็น Executive Chef นึกออกไหมซึ่งเมื่อคุณขึ้นไปถึงระดับ top การเป็น Executive Chef สิ่งที่คุณจะไม่ได้ทำเลยคือทำอาหาร
อืม
คุณจะต้องบริหารคน
manage คน
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยถ้าเขาจะมองว่าคุณจะขึ้นมาเป็น Executive Chef ได้ไหมอ่ะเขาไม่ได้มองว่าคุณคือคนที่ทำอาหารเก่งที่สุดนะ
อืม
เขามองว่าคุณคือคนที่ manage คนได้ด้วยพร้อมๆไปกับการ skill ของการเข้าใจอาหาร เพราะฉะนั้นการที่คุณจะขึ้นมาเป็นผู้นำได้ คุณต้องรู้จักการ blend in ของ hard skill กับ soft skill ตั้งแต่คุณเริ่มต้นทำงานแล้ว
ข้อนี้ไม่ง่ายนะเอาจริงๆแต่ว่ามันต้องสั่งสมประสบการณ์แหละอะ critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์วิพากษ์คืออะไรก่อน ตั้งใจเรียนแหละสมัยเด็กๆอ่ะ
<laughs> วิพากษ์มากับวิจารณ์
อ่า
วิจารณ์ก็คือจะวิจารณ์ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีข้อมูลใดๆ ไม่ได้มีการช่วยเหลือให้เขา
ได้พัฒนาขึ้น
ดีขึ้นได้พัฒนาใดๆ แต่การวิพากษ์สามารถคิดพิจารณาเรื่องราวต่างๆ โดยที่ ไม่เขาเรียกว่าการวิพากษ์คือการพูดถึงข้อดีข้อด้อยเพื่อให้เขานำไปพัฒนาต่อได้
อืมมันก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเอา ต้อง neutral ก่อนอื่นคือไม่ได้อิงไปกับด้านใดด้านหนึ่งปะเรารู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้ต้องเป็นคนที่มีความเป็นกลางเป็นกลางในแง่ที่ว่าเห็นทุกด้านไม่ได้ bias ไม่ได้แบบ
อืม อืมอืม อืม อืม
เชื่ออะไรบางอย่างแล้วก็แบบ ทุกอย่างต้องมาเป็นอย่างนี้หมด
หรืออย่างน้อยรับข้อมูลเรียกว่ารับข้อมูลจากทุกด้านก่อนที่จะวิพากษ์ด้วยใจที่ตั้งใจว่ามันจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ข้อมูลที่ออกไปเพื่อทำให้คนอื่นเจ็บปวด
อ่า อ่า อ่ะมาถึง cultural awareness ค่ะ คือการทำความเข้าใจด้านความแตกต่างทางวัฒนธรรมเออ
นี่เป็นมารยาทพื้นฐานที่ถ้าพูดกันถึงสตรีมีคลาสที่หลังๆเราก็ค่อนข้างยืดหยุ่นแต่ถ้าเรื่องเนี้ย
มารยาทพื้นฐาน
ต้องบอกเลยว่าเป็นมารยาทที่ถ้าใครเน้นได้พี่อยากให้เน้น
อืม
เนาะเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศที่แบบ ปิดอยู่ประเทศเดียวในโลกอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนคือแบบ
ค่ะ
citizen of the world อะเราเจอคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม
ค่ะ
ต่างศาสนาทุกวันเพราะฉะนั้นมารยาทแค่นี้เราต้องรู้เลยว่าสิ่งใดควรพูด
จริง
สิ่งใดไม่ควรพูด
อืม
อันไหนตลก ตลกเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็น culture awareness ที่ใหญ่ที่สุดเพราะแต่ละประเทศอะ
ตลกของเรากับตลกของเขามันคนละเรื่องกันเนาะ
ตลกคนละอย่าง ตลกของเราคือ crime ของเขาเลยอะบางทีก็ได้หรือตลกของเขาเราไม่
ก็ได้
get อะนึกออกมา
อืม <laughs> เออ
เพราะฉะนั้นมัน ไอ้ยิ่งคนที่จะเน้นตลกเนี่ยยิ่งเป็นคนที่ต้องศึกษาเรื่อง culture awareness เยอะๆมากๆเลย
ใช่นะคะแล้วคุณก็จะได้ไม่ offend ใครไม่ไปทำให้ใคร่แบบ
ใช
รู้สึกไม่โอเคนะคะระหว่างทางโดยที่บางทีคุณไม่รู้เพราะว่าคุณแบบมัวแต่แบบก็ฉันสนุกของฉันแบบนี้แต่ไม่ได้ศึกษา
ห้ามใช้คำว่าไม่เป็นไร ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ รู้เท่าไม่ถึงการการ์ดเนี้ยหยุดหงาย
เอ อ อย่า หยุดหยุดจ้ะ
หยุดหงายการ์ดนี้ก่อน
คว่ำให้แน่นเลยคว่ำให้แน่น
พี่ขอจริงๆนะ
เออ
อ่ะ storytelling ค่ะโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่เป็น soft skill ด้านเด่นของเราสองคนดิฉันว่าทักษะการเล่าเรื่องค่ะหมายถึงการจัดระเบียบว่าสมมุติว่าอะอย่างโมเมอย่างเงี้ยทำรายการในอินเทอร์เน็ตในลักษณะที่ ให้ความรู้ด้วยส่วนหนึ่งกับเรื่องของการแต่งหน้า เราเชื่อว่าคนที่มีความรู้เรื่องการแต่งหน้าหรือ skill ด้านเนี้ยมันมีเยอะมากแต่มันวัดกันตรงที่ว่าใครเล่าแล้วคนเอาไปใช้ได้จริงใครเล่าแล้วน่าฟังน่าสนุกน่าติดตามแล้วเขาได้ประโยชน์จากการฟังเนี่ยมากน้อยแค่ไหนข้อนี้เป็นข้อที่แบบต้องฝึกเลยจริงๆอะไปต่อจ้ะพี่น้อง
อืม ไปจ้าไปจ้า
communication skills ค่ะทักษะทางด้านการสื่อสารทีเนี้ยแน่นอนว่าปัจจุบันน่ะเขามีคนอยากฟังเราพูดพี่
ใช่
คือเราไม่สามารถที่จะถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะสื่อสารกันด้วย text ด้วยตัวหนังสือหรืออะไรก็ตามแต่อย่างที่บอกเลยคนเขียนกับคนอ่านพอมันเป็นตัวหนังสือปั๊บใครอยากอ่านด้วยอารมณ์ไหนมันจะกลายเป็นอารมณ์นั้นเราไม่เคยรู้เลยเพราะฉะนั้นการส่งข้อความอย่างเดียวโดยไม่มี
ไม่มีวันรู้เลยใช่
communication skills ด้านการพูดหรือด้านน้ำเสียงหรือ อะไรต่างๆที่มาประกอบให้ message มันไปได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย โห มันเป็นเรื่องที่วัดกันเลยนะเอาสมมุติคุณเขียนเรียงความเก่งแต่คุณต้องเอาเรียงความนี้มาเล่า
ซึ่งอันเนี้ยพี่เน้นคำว่าลีลา
อืม
คุณต้องมีลีลาในการ communicate
อืม
ให้ได้ อย่างเช่น เอาตอนเนี้ยทุกวันนี้เรามี IG เราต้องมีลีลาในการที่อย่างเช่นถ้าสมมติในการเขียนน่ะ
อืม
เราจะต้องการให้คนรู้ว่าเราสื่อสารในอารมณ์ไหนเราต้องสื่อสารอารมณ์เราออกไปให้ได้เรามีอีโมติคอนเรามีสิ่งต่างๆที่มันจะช่วยแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ ต้องบอกเลยว่า ในยุคพี่อ่ะการสะกดคำเป็นเรื่องสำคัญถูกไหมแต่ว่าพี่เข้าใจว่าเด็กๆสมัยนี้ในยุคนี้มีการบอกว่า
อืม
มันสื่อสารได้มันก็โอเคแล้วไหมคะพี่เฮ้ยพี่เข้าใจอันนี้พี่เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนพี่ที่เป็นคนแบบหงุดหงิดกับคำว่านะคะมากอะไรเงี้ยหลังๆพี่ปล่อยไหลเลยพี่เออโอเคได้ไม่เป็นไร
มันจะอะไรนักหนา อืม แต่เราไม่เขียนเองนะ
แต่พี่ไม่เขียนอย่างหนึ่งคือพี่ไม่เขียนแล้วพี่ยังต้องบอกว่า
อ่า
น้องใช้ได้เต็มที่เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่น้องต้องใช้ในหน้าที่การงานมันยังมีบางคนบางหน่วยงานที่เขาส่วนใหญ่เลยแหละที่เขาดูจาก การทักษะตรงนี้
อืม
เขาจะต้องใช้การสะกดคำให้ถูกต้องใช้คำให้ proper
เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็น hard skill ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ซึ่งพอเราเอามาใช้จริงปั๊บเราปล่อยไหลเกินไปหรือเปล่าบางทีเราแค่ต้องมาดูนะคะคือถ้าคุณเป็นคนที่สามารถ
อืม
switch ได้จริงๆว่าชีวิตในอินเทอร์เน็ตของฉันฉันจะนะคะฉันจะสะกดผิด่
ใช
ตามอัธยาศัยแล้วพอชีวิตทำงานปุ๊บฉันสะกดทุกอย่างถูกถ้าคุณทำได้
เออ อ่ะทำได้ทำ เลยเพราะว่า
go ahead ไม่มีใครว่า
พี่ไม่มีปัญหากับการวิวัฒน์ของภาษาอีกต่อไป
ถูกถูก
เวลาที่เราแบบถามว่าเราใช้ไหมเหนื่อยเป้วใช้หมดเลย
แงง
เอ
งอง
องงเราใช้ทุกอย่างเพราะว่าหนึ่งสิ่งเหล่านี้คำเหล่านี้ มันพาอารมณ์ไปให้ถึงสารนึกออกปะมันสื่ออารมณ์
อ่าถูก นี่เป็น communication skills อย่างหนึ่งนะ
ใช่แต่นั่นคือคุณต้องรู้นะว่าที่ถูกอ่ะเขาใช้กันยังไงแล้วคุณวิวัฒน์ไปเลย
คืออะไร
คุณใช้เต็มที่เลยเมื่อเรารู้ว่าโอเคนี่คือสิ่งที่ถูกเมื่อถึงเวลาที่เป็นงานเป็นการเราใช้ตรงนี้แต่ว่าหลังจากนั้นเราจะสนุกกับมัน สนุกไปเลย
ความยากอ่ะมันคือ switch ยากไง
ใช
มัน่คือเกิดความเคยชินสาเหตุที่เราเชื่อว่าหลายๆคนน่ะพยายามออกมาพูดว่าใช้ให้ถูกเถอะใช้ให้ถูกเถอะเพราะว่าพอเราใช้ผิดจนชินแล้วอ่ะการแก้มันเริ่มยากแล้วหลัง
พี่ว่าทักษะการสื่อสารในยุคนี้ที่จำเป็นคือ authentic
อืม
คือความจริงคุณจะพูดอะไรคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคุณเข้าใจอย่างนั้นจริงๆคุณต้องการสื่อสิ่งนี้ออกไปจริงๆนึกออกปะแล้วมันจะเป็นสารที่คนอยากอ่าน
อืม อืม
ยุคนี้ปลอมนิดเดียวอ่ะ
รู้เลย
มันขนลุกอ่ะ
คนรู้
นึกออกปะเพราะฉะนั้นจงฝึกความจริงอย่างน้อยถ้าคุณมีความแบบรู้จริงในสิ่งนี้เข้าใจจริงๆมี passion จริงๆกับสิ่งนี้อันนี้จะเป็นหนึ่งทักษะการสื่อสารที่เป็นสิ่งใหม่ของยุคนี้จริงๆ
อืม ทีเนี้ยถัดมาอีกข้อที่จะทำให้เกิดการพัฒนาและเกิดการก้าวกระโดดของอาชีพการงานของเราได้ซึ่งเป็นถือเป็น soft skill นะ
นวัตกรรมนะคะ และ
ใหม่ใหม่
ใหม่
ฉันได้ยิน
นวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมก็ใหม่แล้ว
นวัตกรรมก็ใหม่แล้ว creativity แล้วก็ innovation นั่นเองค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม creativity กับ
นวัตกรรม
innovation ต่างกันยังไงก่อนอะ creativity เนี่ยเป็นการที่เรามีความคิดสร้างสรรค์
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างสรรค์จากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม
มันมีคำพูดที่ว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ คือ
เออ
มันยากแล้วอะที่เราจะคิดสิ่งใหม่จากศูนย์
ใช่
เพราะฉะนั้นเราทุกวันนี้
อืม
เราเห็นสิ่งนู้นเราเห็นสิ่งนี้ทุกอย่างเป็นฐานข้อมูลของเราที่เราจะสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นไป
ค่ะ
แต่ innovation ก็คือคำว่านวัตกรรม นั่นคือเป็นสิ่งใหม่จริงๆเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งมันจะไปด้วยกันอะ ฝึกการที่เราแบบว่าเก็บฐานข้อมูล จงเก็บลิ้นชักอะเก็บข้อมูลต่างๆ ไว้ในลิ้นชักของเรา เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้หยิบเอาออกมาใช้
อืม
อย่าใช้เวลาอยู่กับแค่ เรื่องของตัวเอง
อืม
มองโลกกว้างๆ มองดูว่าบางทีพอเราว่างๆอะ มันจะเกิดสิ่งนู้นความคิดสิ่งนี้อะไรเข้ามา
จริง
เยอะแยะมากมาย
เขาบอกว่าอย่างหนึ่งนะที่มนุษย์ปัจจุบันน่ะไม่ค่อยทำก็คือการเขียน
อืม
เพราะเราใช้พิมพ์เอา
อืม
เชื่อไหมคะตั้งแต่เปลี่ยนตัวเองมามีสมุดโน้ตหนึ่งอันแล้วไม่ต้องแคร์เรื่องความสวยงามของสมุดโน้ตนั้นด้วยนะเป็นแค่สมุดโน้ตเน่าๆกับปากกาหนึ่งอันแล้วคิดอะไรได้แล้วเขียนลงไปก่อน
อืมอืม อืม
คือไม่ต้องมีเหตุผลไม่ต้องมีการเรียบเรียงที่สวยงามไม่เอาเอาแค่แบบสมมุติวันนี้อย่างโมเมเงี้ยมันจะชอบเจอกันแบบแต่งหน้าตามสีแบบอะไรสักอย่างที่อยู่ดีๆวันนั้นเห็นน่ะคือมันต้องรีบเลยนะ
จริง อย่า
เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะถูกพัฒนาได้เมื่อเรามีหัวข้อแล้วอะ เราก็แค่ไปหาข้อมูลมา support สิ่งที่เรา มีหัวข้อแต่ไอ้การเกิดหัวข้อเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นในสถานที่เวลาและอะไรที่ประหลาดเชื่อสิลองดู
อันเนี้ยคือสิ่งที่ เวลาคนบอกว่าหนูคิดอะไรไม่ออกหรอคะหนูไม่มี passion เลย
โอ้โห
คุณพี่พูดจริงๆ research ช่วยได้มาก
อืม
การที่เรา research การในส่วนของ creativity หนู create หนูสร้างสรรค์อะไรไม่ได้ หนูไม่มี passion no creativity ไม่ได้ต้องการ passion ขนาดนั้น creativity ต้องการข้อมูล
ใช่
ถ้าคุณมีข้อมูล คุณ create อะไรก็ได้ แล้วถ้าคุณฝึกการ skill การ create ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณอาจจะคิด innovation บางอย่างที่เป็นของคุณเองก็ได้
ขึ้นมาก็ได้ทีนี้เราพูดถึง soft skills มาหมดแล้วนะคะเราต้องมี hard skills ใช่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วหนึ่งใน hard skill ที่ยังคงต้องใช้กันอยู่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็คือ survival skill ค่ะใช่ค่ะดิฉันจะทายอินค่ะ
ฉันรอจังหวะนี้ ฉันรอจังหวะนี้แล้ว slow clap
survival skill ปัจจุบันนี้เราต้องมีอะไรบ้างคะแน่นอนว่าที่คล้องอยู่นี่ไม่ใช่เพียง accessory สวยงาม นี่คือท่านผู้มีอุปการะคุณของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจริงๆแล้วว่าเราเป็นลูกค้าเขามานานมากนะ
เราเป็นตั้งแต่ม่านหมอนเลยกันเลยหรือเปล่า
ม่านหมอนผ้าปูที่นอน
ผ้าปูที่นอนดีมาก
ผ้าปู ฉันซื้อบ้านปุ๊บอย่างแรกที่ฉันซื้อคือผ้าปูที่นอนพัสยาเว้ย
เออถูก
เพราะอะไรคะหน้าเรามีมูลค่ายับไม่ได้ค่ะคุณพี่
ถูก
ผ้าปูที่นอนคุณภาพต่ำจะทำให้หน้าเรายับนะคะ
ถูก
และหน้ากากคุณภาพต่ำก็ทำให้หน้าเรายับได้ไม่ต่าง
ถูก
จริงเคยเป็นไหมที่มันแบบเหมือนแบบถอดหน้ากากออกมาแล้วหน้ากดเป็นอย่างเงี้ยพี่แล้วเราเคยบอกแล้วว่าคอลลาเจนฉันไม่ผลิตแล้วมันไม่คืนที่มันบุ๋มอยู่นานเขาจะ
แล้ว ระดับคอลลาเจนเราอะ มันบุ๋มเป็นวันแม่
เหมือนนอนแล้วหน้ายับแล้วยับไปครึ่งวันน่ะหน้ากากอนามัยนะคะปัจจุบันก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้กันนะคะเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนอะว่าห้างร้านต่างๆถ้าเกิดเราไม่ใส่มาสก์เราก็เข้าไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เขาขอความกรุณาแล้วก็แบบเป็นข้อบังคับเลยแหละ
ไม่ได้ คุณจะเข้า ใช่คุณจะเข้าเซเว่นไปซื้อหน้ากากไม่ได้นะเพราะว่าคุณต้องใส่หน้ากากก่อนเซเว่นไปค่ะ
คุณต้องใส่หน้ากากเข้าเซเว่นโอเคปะ นะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็กลายเป็นอวัยวะอีกชิ้นหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้แน่นอนว่าเราก็มีช่วงจังหวะหามาสก์ยากหรือว่ามาสก์ใช้แล้วทิ้งแล้วก็หลายคนก็กังวลกันเรื่องของขยะล้นโลก
อ่า ใช่
อีกเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็อุตส่าห์แหมทำกันมาได้ดีไม่ใช้ถุงพลาสติกไม่ใช้ของที่มันแบบใช้ทีเดียวแล้วทิ้งอะไรเงี้ย
ตอนนี้ขยะในทะเลที่พบก็คือหน้ากากอนามัยนะไม่ใช่หลอด
หน้ากากอนามัยเป็นส่วนใหญ่แต่ปัญหาของหน้ากากผ้าเนี่ยหลายๆคนก็จะกังวลในเรื่องของว่าเอ๊ะมันจะป้องกันได้ดีจริงๆหรือเปล่าแล้วนอกเหนือจากนั้นหน้ากากผ้าบางทีใส่ไม่สบายอันนี้ต้องยอมรับหายใจลำบากคือใส่แล้วแบบฉันไม่เป็นโควิดตายหรอกฉันจะขาดอากาศหายใจเนี่ยแหละตายเรื่องของเรื่อง
อืมใช่ หรือแบบหน้ากากผ้าก็จะไม่มีการหนีบเหมือนถ้าเป็นหน้ากากอนามัยมันจะมีลวดที่หนีบเพราะว่าข้อสำคัญของการใส่หน้ากากอนามัยคือมันต้องแนบ
ต้องปิดให้หมด แนบและปิดให้หมด
ใช่ไหมมันจะได้ไม่มีอะไรแบบแทรกเข้าไปได้
ทีนี้นะคะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงผู้สนับสนุนของเรานะคะนั่นก็คือ Pasaya Face Mask นั่นเองนะคะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นหน้ากากผ้า3ชั้นมีทั้ง silk แล้วก็
ค่ะ
cotton คือความ silk เนี่ยก็คือความเด่นของ Pasaya แหละ Pasaya เขาเด่นในเรื่องของผ้าไหมของเขาที่ทอแน่นทอละเอียดคือเขาพูดกันเรื่องว่ามันจะมีพวกแบบกี่
จ้ะ
thread count อะ
อ่า
ก็คือนับจำนวนด้ายที่ทอมันจะได้ความยืดหยุ่นและได้ความเรียบความไม่ยับอะไรต่างๆนะคะซึ่งพาซายาเนี่ยเขาเด่นทางนี้อยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่าหน้ากากของเขาเนี่ยมันมี
ค่ะ
silk cotton cotton 3มิติคือทำออกมาเป็นทรง3มิติแบบนี้ให้ใส่แล้วเรามีพื้นที่พอคือล่าสุดทีมงานก็ถามกันบอกพี่ทำไม silk มันไม่เป็นแบบบางๆนิ่มๆเหมือนผ้าปูที่นอนเราก็บอกว่าฉันลองแล้วไอ้แบรนด์ที่เขาบอกว่าเป็น silk นิ่มๆแบบนั้นอะมันหายใจแล้วกระพือแล้วมันก็ดังปับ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 อยู่ตรงนี้
แล้วมันลื่นมันลื่นมันไม่มีล็อก
แล้วมันลื่น มันไม่แบบไม่แนบอ่ะ
อืม
คือสวยนิ่มหน้าแต่ไม่แนบและไม่ปลอดภัยเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือใส่ไม่ใส่มีค่าเท่ากันก็อย่าใส่เลยถ้าอย่างนั้นแต่จริงๆต้องใส่แล้วไงอ่ะ
ต้อง ดูด้วย อันเนี้ยเขาบอกว่าด้านนอกเนี่ยนะคะมันมีการเคลือบให้มีคุณสมบัติสะท้อนน้ำก็คือเหมือนว่าป้องกันการซึมแล้วก็เลอะของละอองต่างๆ
ใช่ นี่คือสิ่งที่เราต้องการป้องกันอย่างแรกคือละอองถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผ้า ทั่วๆไปก็คือซึม
ซึมเข้าไป
เกิดการซึมซับว่ะอ้าว
<laughs> อันนี้ซึมซับดีเยี่ยมเลยแหละ
เออยังไงไม่ได้มึ
ไม่ได้อันนั้นเหมาะกับที่อื่น
อย่าเพิ่งซึมซับเออซึมซับเหมาะกับที่อื่น
เหมาะกับที่อื่น
อันนี้เราต้องการการสะท้อน
ใช
นะคะซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกเลยว่าเขามีการ
่
สะท้อนน้ำเพื่อป้องกันการซึมเปื้อน
แล้วก็ด้านในนะคะเขาบอกว่ามีเทคโนโลยีในการ sanitize จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรา
รู้สึกอุ่นใจมากได้ยินคำว่า sanitize
เพราะว่าอะไรปัญหาของหน้ากากผ้าคือเราต้องซักถูกไหม
ถูก
ถ้าเราซักเนี่ยเราซักไม่สะอาดรวมถึงตากไม่แห้งมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดราร่าได้
ราร่า
ราร่านะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรื่องของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ PM 0.5 ที่เล็กลงไปอีกปัจจุบันเล็กเก่งฝุ่นก็เล็กเก่งเขาก็บอกว่าอันนี้เนี่ยสามารถทำได้นะคะป้องกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับแบคทีเรียเนี่ยได้
0.5
100% กันฝุ่น PM 0.1 ที่มีขนาดเท่าไวรัสได้ถึง 83%
ค่ะ
นะคะช่วงยาวๆโควิด PM 2.5 นี่คือกลายเป็นแบบ
ใช้ได้
โอเคมากๆ
แล้วที่สำคัญก็คือคุณแม่เนาะคุณแม่ส่วนใหญ่ก็แม่หายใจไม่ออก ก็อันเนี้ยก็คือทรงเขาอะค่ะ อย่างที่บอกเป็น3มิติก็คือเมื่อใส่ไปแล้วมันมีพื้นที่ให้เราหายใจแล้วในขณะเดียวกันมันก็มี ลวด
ลวดบนล่าง
ลวดบนล่างเพื่อที่จะแบบกดให้แนบ
เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าจริงๆแล้วสองด้านน่ะเขาทำมาให้มีการขยายที่ต่างกันพี่
อ่า
คือสมมุติว่ามันจะมีปัญหาอย่างนี้ค่ะหน้ากากใหญ่หน้ากากเล็กใหม่พอดีหน้านู่นนั่นนี่เขาบอกว่าสิ่งนี้ถ้าคุณเพียงลองกลับดูนะคะว่าด้านไหน
หาด้านไหนเหมาะกับเรา
ด้านบนด้านล่างบางทีมันแอบดูยากนิดนึงอันนี้เราก็ยอมรับนะแต่ว่าพอคุณใส่แล้วคุณจะรู้เพราะว่ามันจะมียี่ห้อพาซายาอยู่ตรงนี้ใช่ปะคุณก็แค่กลับให้เป็นด้านที่เหมาะกับหน้าของคุณว่าไหนอยู่บนล่างคือมันมีลวดทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันจะแนบหน้าได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถที่จะเหมือนมีความปรับขยายได้เพราะจริงๆบางคนน่ะแต่ละช่วงหน้ามันไม่เท่ากันว่าช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้ใหญ่กว่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นด้านไหนนอกเหนือจากนั้นน่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วจากสาย
อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ ใช่
beauty ปัญหาเรื่อง maskne
คืออะไรอ๋อแมสเน
acne ที่เกิดจากมาส มัน่เกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากผ้าที่ไม่ดีต่างๆหรือกาวหรือสารฟอกขาวหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นลักษณะของการประกอบสิ่งนี้ขึ้นมาคือสังเกตสิคะบางทีเนี่ยหมออ่ะทำไมเขาไม่เป็นมาสเน่เพราะเขาใช้มันเป็นสิ่งใช้แล้วทิ้งหนึ่ง และสองก็คือมันเป็นเกรดที่เหมาะกับ การ มันโอเคที่จะอยู่บนหน้าเราเป็นเวลานานๆแต่มาสผ้าที่ผลิตโดยแบบ
นี่คือสิ่งที่จะอยู่กับหน้าเราอ่ะ ทั่วๆไป
ทั่วๆไปอ่ะบางทีอ่ะมันก็อาจจะเกิดจากกาวหรือกระสารฟอกผ้าหรืออะไรต่างๆที่พอมันอยู่บนหน้าเราแล้วเป็นเวลานานๆอ่ะมัน
รวมกับเหงื่อเรา
ก่อให้เกิดมาสได้แล้วก็ความอบจากการหายใจเข้าหายใจออกของเราเองเป็นสาเหตุสำคัญของมาสเน่
ใช่
อันนี้เป็นคำที่เกิดขึ้นในโลก beauty ในช่วงตั้งแต่โควิดเกิดขึ้น
ฉันเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
นะคะเขาบอกว่าหน้ากากของพาสยาเนี่ย ความดีก็คือปราศจากสารก่อมะเร็ง ไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานว่าเป็น
อือหือ ผ่าน
Smart Fabric นะคะ จากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือว่า THTI อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใส่ได้อย่างปลอดภัย คือบางทีอ่ะเราดมฟอร์มาลดีไฮด์โดยเราไม่รู้ตัวเนาะพี่เนาะ
จ้ะไม่รู้เรื่องอืม
เราก็อยู่ตรงนี้เนาะเก่งเนาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนางก็บอกว่าโอเคอันเนี้ยปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซักแล้วก็ใช้ซ้ำได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ก่อให้เกิดขยะกับโลกเรา และนอกเหนือจากนั้นความเด็ด ด้านเด็ดอีกด้านหนึ่งของพัสยาคือเขามีสีให้เลือกเยอะมาก match ได้กับทุกสไตล์จะเป็นสาวหวานก็เลือกสีหวานๆหน่อยสี soft ๆอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยอยู่กรุบนะคะ หรือว่าจะแบบเท่ๆหน่อยมันก็จะมีสีเข้มๆ
ถูก
วันนี้จริงๆสองอันรุ่นที่ 2 พี่ใส่เนี่ยเขาเป็นรุ่น Caressa นะคะ Caressa เนี่ยก็จะเหมาะกับสตรีมีคลาสมากเลย
จ้ะ
เพราะว่ามี 70 สีจ้ะ
เลือกสิวันนี้จะใส่หน้ากากให้เข้ากับเสื้อให้เข้ากับกางเกงให้เข้ากับ
หล่อนจะเลือกวันมงคล
ผ้าม่านเลือก
สีมงคลประจำวันนี้วันนี้อยากได้เดท
เอ ออะไรต่าง
อยากได้บารมี
ๆเออ
<laughs> อยากได้ หล่อนไปดู
จ้า
อ่ะ แล้วก็เซ็ต Classy Lady อย่างที่บอก
Classy Lady
เน่อ่ะ นี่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 ตึงตึงตึง ความ Classy Lady อ่ะ มี 5 สี
สีได้ นี่ก็คือเราก็เลือกแล้วเลยเออ
ดีมาก neutral หมดเลยเป็นความ neutral หมดเลย ความ classy lady ก็คืออันเนี้ยสองพี่ไม่ได้อยู่ดีๆ ต้องเอาสายเสยอะไรมาคล้องนะคะ เขาทำมาให้เสร็จเลย
ใช่
เรียบร้อยก็คือว่าเราสามารถที่จะ
ปรับได้ด้วย
แค่ดึง ใช่ไหมคือปกติถ้าเราอยากจะให้มันยาวหน่อยเราก็ดึงออกมาอย่างนี้
ใช่
นี่
แล้วก็ไม่หายไม่ปะปนเธอไม่ใช่ว่าเอาไปวางแล้วอุ๊ยอันนี้ของใครแล้วเอาของคนอื่นมาใช้ไม่ได้นะเธอ
ไม่หาย มาสไม่หาย ว้า ว ไม่ได้นะแม่ เนี่ยมันดีมาก คือพอเราดึงหูออกมาแบบนี้ค่ะ สายคล้องมันก็จะสั้นลงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องของว่ามาสไม่พอดีหน้า ดึงหูบ้าง บางทีบอกคนบอกหูฉันกางหมดแล้วแก
จริง
ตั้งแต่ใส่มาสมาคือฉันเป็นดัมโบ้แล้วตอนนี้เพราะว่า
ปรับ
มาสหล่อนไม่พอดีหน้าแล้วมาสหล่อนก็ดึงหูหล่อนมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้ อันนี้จะมินิมอลมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ได้เรื่อยๆ
และทำความสะอาดง่ายคุณขาหน้ากากผ้า
ชอบ
ซักนะคะ
ซักนะคะ
อันนี้นะคะแค่แช่ในน้ำสบู่หรือว่าผงซักฟอกหรือว่าสบู่ก็พอเนอะ
เอาจริงๆแล้วว่า
อะไรใช้ล้างหน้าก็
เราจะชอบพวก สบู่ล้างหน้าหรือว่าเมคอัพรีมูเวอร์ถ้าเกิดสมมุติว่านี้เพิ่มไปตามสไตล์สาย
ใช่ใช่
beauty ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเมคอัพติด เราจะแช่พวกเมคแบบเป็นเหมือนอาจจะใช้ เขาเรียกว่าอะไร micellar water หรืออะไรเงี้ยมาลูบๆชุบๆให้เจ้าตัวเมคอัพมันหลุดออกไปประมาณนึงก่อน แล้วค่อยเอาไปแช่สบู่ อาจจะเป็นสบู่ล้างหน้าหรืออะไรก็ได้เพราะว่าบางทีผงซักฟอกอ่ะมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดมาสเน่เหมือ่นกัน
ใช่ ใช นี่คืออะไรก็ตามที่มันคือสิ่งที่จะอยู่บนหน้าเรา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราใช้กับหน้าเราอ่ะก็ใช้ซักสิ่งนี้ไปด้วย
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้ดีเนี่ยซักเสร็จแล้วเอาขึ้นมาเนี่ยรีดรีดทับทับนิดนึง
นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่า
นะคะ มันจะช่วยแบบ ให้ฟิล์มสะท้อนน้ำที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันทำงานได้นะคะ เชื่อมติดกันป้องกันได้ดีเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
นะคะ ความร้อนมันเหมือนช่วย
อ่ะ
activate เจ้าตัวนั้นให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง
ขนาดนี้แล้วซื้อเถอะคุณเพราะว่าอันนี้ก็คือเลือกมาให้แล้วสองพี่ก็คือเลือกมาให้แล้วเนาะว่าดีจริงๆ
เออ ค่ะ จริงๆ วิธีการช็อปมีง่ายหลากหลายวิธีเลยนะคะ ใครจะไปที่ช็อปของพัสยาก็ได้มีทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ pasaya.com นะคะ Facebook พัสยา Line @pasaya.com นะคะ หรือว่า online store ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada JD Central คือเขามี
ไม่ต้องพูดแล้วมั้งรู้กันดีแล้วล่ะเนาะ
ส่งมาส่งเก่ง
วันหนึ่งกี่กล่องพูด
เขาทำให้ช่องทางการช้อปปิ้งมันง่ายขนาดนี้นะคะ ยังไงก็เอาไปเป็นตัวเลือกในการสร้าง survival skill ของเรานะคะ หลังจากที่มี soft skill มี hard skill ในการพัฒนาอาชีพ แล้วก็เราต้องรอดชีวิตไปสร้างอาชีพด้วยนะยู
จริงใส่เถอะใส่การใส่หน้ากากอนามัยมันป้องกันทั้งตัวเราป้องกันทั้งคนอื่นเนาะ
ชอบอะคือมันหายใจได้ดีมากเลยนะเนี่ย
ดีมะ มันเข้าทรงหน้า
แล้วแบบ
มาก
หน้าไม่ป้านอะ you I like that เอาล่ะ โอเค วันนี้พูดกันมายาวมากนะคะ แต่ว่าก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องสตรีมีคลาสของเราด้วยนะคะรับรองว่าเดือนนี้มันแน่อยู่
ค่ะ แน่นอนโอ้ย
ละไหมละไหมละไหม
เลอะอะหรือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ